สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ภัทรสรสตอรี่วันนี้มา ก่อนที่จะเดินทางไปทำบุญสลากกพัดนะคะ ก็เลยมาที่วัดก็เจอลานวัดสวยๆและข้าวกำลังเหลืองอลามสีทองนะคะ ก็เลย เอาภาพบรรยากาศเหล่านี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เอาเดินก่อน มืออาจจะไม่นิ่งนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ ก็จะขึ้นไปบนนู่นบนลานที่สูงๆตรงนี้ ตรงนี้คือจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวของวัดบ้านนาไคนะคะ นี่คือจุดชมวิวค่ะ เดี๋ยวต้องต้อง ต้องหันไปดูที่วัดก่อน วัดก็อยู่ตรงนี้นะคะ เขาเตรียมงานกันเดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยว พระก็จะไปอ่า เขาเรียก สลากเนาะไปงานสลากกระพัดของอีกวัดหนึ่งนะคะ ไม่ใช่วัดตรงนี้ไม่ใช่วัดบ้านเรา แต่เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ตรงนั้นคือ ที่เคยมาถ่ายทำครั้งก่อนนู้นบนภูเขาอุทยานแห่งชาติขุนสถานที่ทางลัดผ่านไป ทางจังหวัดแพร่นะคะ ตรงนั้นตรงบนเขาสูงๆนู้นนะ แต่ตรงนี้ ไม่ซูมดีกว่า เอาดูแบบนี้แหละนะคะ ก็ ยังไงก็เข้ามาชมด้วยนะคะ ถ้าลงคลิปไป ก็ชมคลิปแล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวให้ดูที่วัดดีกว่านะคะ ดูวัดก่อน นี่คือพระวิหารนะคะ พระวิหารของวัดบ้านนาไค นี่คือต้นตาลสองต้น เนี่ยดูต้นตาลต้นตาลสองต้น มันต้องอยู่ตรงที่ ที่วัดดูถึงจะสวยนะคะ เดี๋ยวลงไปดีกว่า ลงไปจะได้ อากาศร้อนไม่ใช่อะไรหรอกแดดจ้าเลย กลัวตกก็กลัวนะเนี่ย สูงมาก ไม่ธรรมดานะ สูงสูงจริงๆ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ ตรงนี้คือ จุดชมวิวของวัดบ้านนาไคนะคะ ตรงนี้คือทุ่งนาภูเขา และตรงนี้ก็คือศาลาบาทนะคะ ตรงที่อยู่นี่คือศาลาบาท เดี๋ยวเดินดีกว่า เดินไปรอบๆวัด คนนั้นคือ นางนางลำ งานนี้ ครูพัดไม่ได้มาลำกับเขา ไม่มีเวลามาซ้อม มัวแต่เที่ยว ตรงนี้ก็คือ พระธาตุนะคะ พระธาตุเดี๋ยวต้องส่องต้นตาลให้ดูเพราะที่มาตรงนี้เพราะอะไร จะมาส่องต้นตาลสองต้นให้ดูนี่สวยงามมากนะคะ เนี่ยชมต้นตาลนะคะ ต้นตาลสองต้นที่ จะคอยมาถ่ายทำอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ วัดสวยตรงนี้เขากำลังเตรียมงานกันอยู่นะคะ เตรียมกันอยู่กำลังจะไป สำหรับคลิปนี้ ควรจะไว้แค่นี้ก่อนไหมหรือให้ถึงถึงสี่นาทีก่อนไหมอ้าวเดินรอบๆก่อน ยังไม่ถึงสี่นาทีห้านาทีก็ยังดี คือ เป็นคนไม่ชอบตัดคลิปอะตัดต่อคลิป ถ้าตัดต่อคลิปแล้วทิ้งหมด เพราะมันเราดูบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันมันดูแล้วมันมันจะไม่สวยงามก็เลยไม่ตัดต่อคลิปดีกว่าทำคลิปโดดๆทำเสร็จก็ลงเลยอย่างเงี้ยเอาดูรอบๆวัดดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของวัดบ้านนาไคนะคะ ยังไง ตรงนี้ก็คือ ศาลาการประเรียนนะคะตรงนี้ก็กุฏิ ของ พระคุณเจ้านะคะกุฏิของพระคุณเจ้า ตรงนี้ก็คือพระวิหารที่สวยงามมากๆสีทองเหลืองอร่ามนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ